โอ้ไม่นะเราติดอยู่นี้ตลอดไปแน่เลย
แค่เอาทุกอย่างที่พอเอาไปได้ก็พอแล้ว
เราต้องออกไปจากที่นี่แล้ว
เอาไปแค่นี้แล้วกันไปเถอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า
โอ้ยอย่าได้คิดกลับมาอีกล่ะ โอ้ย ไม่อยากมาเก็บกวาดพวกนี้เลย
เฮ้ยสุดสวยสบายดีไหมจ๊ะ
อ่าจูนฉันไม่เคยเครียดแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย
โย่ ไหวไหมลีลา
วันนี้มันแย่มากเลย
อยากไปดื่มหน่อยไหมล่ะฉันเลี้ยง
ได้เลย ได้ดื่มอะไรสักหน่อยก็คงจะดี
เยี่ยมเดี๋ยวไปรับในอีกสิบห้านาทีนะส่วนนายเป็นคนขับนะถือว่าทดแทนที่ติดกันตอนนั้น
นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะฮะแม่โอเคหรือเปล่าฮะ
ลูกรักแม่แค่ แม่แค่เหนื่อยนะลูก
นี่แม่โยนของที่อยู่กับพ่อทิ้งเหรอฮะ
เปล่าจ้ะไม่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 ฟังแม่นะวันนี้แม่แค่เครียดไปหน่อยนะจ๊ะ ลูกอยากจะไปเล่นที่บ้านเพื่อนหน่อยไหม
ฮ่าฮ่าไปไปไป
โอเค อีกสิบห้านาทีเดี๋ยวเราไปกันเดี๋ยวแม่โทรบอกเขาก่อน
สวัสดีฮะพ่อสวัสดีฮะแม่ อ้าวสวัสดีฮะคุณลีล่า
Julio, I feel so weird right now.
Skid จะมาเหรอฮะเย้ เดี๋ยวผมบอก Susie ให้ครับ bye ครับคุณลีล่า นี่ Susie คุณลีล่าบอกว่า
หยุดนะออกไปจากห้องฉันเลยนะ
ว้า วเออว่าแบบนั้นยังไงอ่ะมันเหมือนจริงมากเลย
ทำไมนายถึงไม่รู้จักเคาะประตูเนี่ย
หวัดดี Susie คุณตาเธออยู่ในบ้านหรือเปล่า
เออไม่ค่ะทำธุระค่ะ
เธอเอ่อพอจะสะดวกรับเข้าไปดูแลในวันนี้ได้ไหมจ๊ะฉันจะรู้สึกขอบคุณมากเลย
ไม่ต้องห่วงนะลีล่าหนูดูแลเขาเอง
แล้วแล้วฉันจะกลับมารับเขานะ
ไว้เจอกันนะคะ เอาล่ะพวกนายสองคนฟังนะฉันจะเออ ฉันจะไปทำการบ้าน
ฮ่าฮ่าเธอไม่ได้จะทำหรอก
ฉันทำจริงๆอย่ะและฉันก็ไม่อยากให้พวกเธอสองคนมารบกวนฉัน เข้าใจนะ
เข้าใจแล้วซูซี่
เข้าใจแล้วซูซี่
แล้วก็อย่าคิดจะออกไปข้างนอกเด็ดขาด
มาวิ่งเป็นวงกลมกัน
ไปเล่นตุ๊กตากันเถอะ
เฮ้ยสุดสวยสนใจมาเป็นแม่ของลูกหน่อยไหมจ๊ะ
เชอะนายไม่ใช่สเปคฉัน
เฮ้ยนั่นพวกนายทำบ้าอะไรนะ
กวาดกันเถอะ
เสร็จสักที
วันนี้เควินวันนี้เควินวันนี้เควินวันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบใจเควิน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 
เออยังให้ช่วยเก็บหน่อยไหม
เฮ้ยเด็ก
ๆเราไปหลอกหรือเลี้ยงกันเถอะ หลอกหรือเลี้ยง
ออกไปจากบ้านฉัน
แต่คุณครับนี่มันเดือน
ออกไปเดี๋ยวนี้
ไปเล่นไล่จับกัน
พวกเราอยู่ข้างในนะรอย
ใช่เราเลยมาเดินเล่นด้วยกัน
อ่านายเป็น
หยุดนะรอยพวกนั้นไม่รู้เรื่องไปเล่นเป็นซอมบี้กันเถอะ
ฉันบอกพวกนั้นไปแล้วว่าเอาศพไปไว้ที่เฮ้ย เด็กไหม ลงมือซะ
โอเค
โอเคอะไร
โอเคครับท่านนายกเอเวอร์มอร์
แย่ แย่
เฮ้ยฉันไม่รู้นะว่าพวกเธอเข้ามาในนี้ได้ไงกันแต่พวกเธอต้องออกไป
แม่ครับพอดีแมวตัวนี้ดูป่วยๆนะเดี๋ยวผมจะเอามันไปหาหมอระหว่างทางไปทำงานนะครับรักแม่นะ
ขอบใจจ้ะดูแลตัวเองด้วยนะ นั่นลูกชายฉันเองค่ะคุณพ่อ ฉันยังจำตอนที่ฉันกอดเขาไว้ตอนที่เขาหนาวฉัน ฉันสูญเสียความเชื่อใจในทุกสิ่ง และสิ่งเดียวที่ฉันเหลืออยู่คือความหวัง
พ่อจะช่วยเท่าที่พ่อจะทำได้ก็แล้วกันนะ พ่อจะภาวนาให้เขาเอง
ไป
ไปที่โบสถ์กันเถอะ นายคิดว่าในนั้นจะมีอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นผีนะ
หรือว่าสุกผูกคอ
หรือเป็นลัทธิปริศนา
หรือวิญญาณลึกลับที่ลอยไปทุกที่
โทษทีจ้ะเด็ก
ๆพวกเราเข้าไปได้ไหมฮะ
พวกลูกจะไม่ได้เข้าไปในสถานที่พำนับของพระเจ้านะ
ทำไมล่ะฮะคุณเอ่อ
คุณพ่อ Gregor
แล้วลูกคุณล่ะ
พ่อไม่มีลูกหรอกนะ
งั้นคุณก็ไม่ใช่คุณพ่อนะสิ
พวกลูกชื่ออะไรกันเหรอเด็ก
ๆ Skid
ปั๊ม
เอาล่ะ Skid และ Pump การแต่งกายแบบนั้นเข้าโบสถ์จะเป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
แต่นี่เดือนหลอนนะฮะ
วันไหลเดือนหัวหลอนนะครับ
แล้วพ่อแม่ของพวกลูกๆล่ะฮะ
พ่อแม่ผมเอาแต่ติดงานนะครับ
วันนี้แม่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีนะฮะ
แล้วพ่อของลูกล่ะ โอ้เออพ่อเข้าใจแล้วล่ะ พวกลูกจะต้องปฏิบัติตนให้ดีต่อหน้าพระเจ้า พ่อจะนำทางลูกๆเองและพ่อมั่นใจว่า พ่อแม่ของลูกๆจะต้องภูมิใจแน่นอน
เย้
ถ้าหากลูกทำอะไรไม่ดีกับใครไว้ลูกต้องกล่าวขอโทษต่อพวกเขาพ่อจะไปดูด้วย
ไปขอโทษคนอื่นกัน
ไม่ไม่ลูกจะวิ่งอย่างนี้ไม่ได้ลูกอาจจะสะดุดล้มได้นะเดินแบบปกติสิ นี่การประชดหรือไงเนี่ย
Patty คุณตรวจสอบเสร็จหรือยังเราต้องการ Patty
คุณคุณโอเคไหม ดูเหมือนงานเขาจะหนักหน่วงกว่าเราเยอะเลยนะ
เออไปรอข้างนอกกัน
พวกเธอสองคนมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
พวกเราอยากแค่มาขอโทษคุณนะครับ
ตอนนั้นฉันเกือบจะได้แฟนสักคนอยู่แล้วเชียว <sighs> กลับไปซะ
คุณหมายถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นเหรอ
แต่คุณก็ไปจับร่างกายเธอนี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนั่นมันฟังดูแย่มากๆเลยนะเด็ก
ๆตอนนั้นคุณจะแทงเขาเหรอฮะ
ไม่ใช่คนนี้สักหน่อย
เด็กๆเด็กๆการกล่าวหาคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ เด็กๆพวกนี้ทำอะไรลูกเหรอพ่อหนุ่ม
เด็กพวกนี้มันโยนของทุกอย่างในนี้แล้วแล้วแล้วเอาของทุกอย่างมาเผาซะเละ แค่ไปตามพ่อแม่พวกเขามาโอเค
ไปกันเถอะเด็กๆเราไปกันต่อเถอะ
ตอนนั้นฉันน่าจะเลือกไปเป็นเจ้านั่นแทนนะ
ไม่แปลกใจที่ลิกลาออก
เฮ้ย
เฮ้ยฉันช่วยนายได้นะฉันว่างอีกสองอาทิตย์
ไม่นายน่ะไม่เข้าใจหรอกว่างานนี้มันเชี่ยมากแค่ไหน
โอ้เอาหน้าเคฟแค่ขายลูกกวาดไม่ได้แย่ขนาดนั้น
มันไม่แย่เพราะลูกกวาดหรอกเรดฟอร์ด
แล้วเพราะอะไร
พวกนั้นไง ฉันให้ลูกกวาดพวกนายไปแล้วนะเพราะงั้นไม่มีทางที่ฉันจะไงเดี๋ยวนะนี่มันอะไรเนี่ย
พวกเราขอโทษนะฮะที่ไม่ได้จ่ายค่าลูกกวาดของคุณเลย
คุณให้อภัยพวกเราได้ไหมฮะ
ไม่เป็นอะไรเด็กๆพวกนายไม่ต้องจ่ายอะไรหรอก
เดี๋ยวเราให้ลูกกวาดฟรีๆเอาไหม
จริงเหรอ
จริงเหรอฮะ
เชื่ออะไรนะไม่
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจ่ายให้แน่
ห้ามรับลูกกวาดนั่นไปเด็ดขาดมันเป็นพิษต่อร่างกายพวกเธอนะและจะเป็นเชื้อเพลิงแห่งความตาย
บ้านะนี่คุณเป็นบาทหลวงเหรอ
ใช่
โอ้ แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่
พ่อมานำทางเด็กเหล่านี้ให้รู้จักการประพฤติตัวที่ดีเพื่อพ่อแม่และพระองค์
เขาเหมือนบาทหลวงที่เราเคยเห็นในหนังเลยอะ
แล้วทำไมผู้ชายแก่ๆแบบนี้ถึงได้ออกไปไหนมาไหนกับเด็กๆกันเล่ามันไม่แปลกไป
ระวังคำพูดด้วยพ่อหนุ่ม พ่อคือผู้นำทางเด็กพวกนี้ไปในทางที่ดี
เออฮะ
ไม่เป็นไรฮะ เควินคือเพื่อนของพวกเรา
ดูเหมือนลูกจะคุ้นเคยกับเด็กพวกนี้นะ นี่จะเป็นสิ่งที่ช่วยได้ทั้งลูกและเรื่องงานของลูกได้ ไปกันเถอะเด็ก
ๆ ครับคุณพ่อเกเกอร์
ไอ้นี่มันน้ำเหรอ
มันเป็นน้ำมนต์นะเขาใช้กันแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดนะฉันไม่ชอบฉันถุยพวกนี้
โอ้มันใช้ได้ผลแฮะงั้นเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุดแล้วมาช่วยนายละกัน
มันก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะ สวัสดีครับมีอะไรช่วยไหม แน่นอนครับมันอยู่ตรงฝั่งนั้นเลย
ไงเด็ก
ๆสวัสดีครับคุณแฟรงค์
เออคุณเป็นใครอ่ะ
แล้วลูกล่ะเป็นใครคุณ Frank
ผมเออเป็นเหมือนลุงลุงของพวกเขาไงขึ้นมาเร็วเด็ก
อย่าไปฟังเขานะเด็ก
ๆแต่เขาขับรถไปส่งเราตลอดเลยนะฮะ
และสักวันก็อาจจะไม่ได้กลับบ้านมาและพ่อแม่ของลูกๆก็จะโดนเรียกค่าไถ่ และพ่อก็จะเอาเรื่องนี้ของลูกจะไปบอกเจ้าหน้าที่ Frank
กล้าดียังไงตะแกนี่ฉันก็แค่อยากช่วยเด็กๆเท่านั้นแหละ
เราจะไปที่ไหนกันต่อนะ
อ่าตอนนั้นพวกเราไปหลอกหรือเลี้ยงกัน
เพราะนี่คือเดือนสยองขวัญไงล่ะ
ประทานโทษนะคะคือฉันตั้งใจจะมาตรวจร่างกายประจำเดือนแต่แต่ฉันหาคุณหมอไม่เจอเลย
ฉันยินดีที่ได้ช่วยคุณนะคะมาดามตามฉันมาเลยค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆโอ้ไหนไหนไหนนี่เด็กๆออกไปซะ
พวกเราแค่อยากจะมาขอโทษที่ไปรบกวนคุณนะครับ
โอ้ส่วนฉันเองก็อยากให้พวกเธอใส่หัวไปให้พ้นบ้านฉันซะ
แต่แต่เราต้องการให้คุณให้อภัย
ฉันไม่ให้อภัยพวกแกไปให้พ้น สักวันหนึ่งฉันจะฆ่าพวกแก <laughs> แล้วฉันก็จะเอาศพพวกแกไปเผาทิ้ง
หยุดนะ ลูกกล้าดียังไงถึงไปพูดข่มขู่พวกเด็กๆอย่างนั้นนะฮะลูกควรจะละอายต่อการกระทำของตัว มาเถอะเด็กๆไปกันต่อ
เฮ้ยทำไมหนาวอย่างนี้เนี่ย เธอได้ย้ายศพตามที่นายกสั่ง เชี่ย อะไรวะ เนี่ย แกเจอปัญหาใหญ่แล้วล่ะ
และนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมพวกลูกๆถึงต้องทำดีต่อทุกคน
ถึงแม้ว่าพวกเขาจะใจร้ายใส่เราล่ะฮะ
ถูกต้องแล้วล่ะ
ดูนั่นสินั่นรอยกับเพื่อนๆของเขานี่
เราไปขอโทษกัน
โอ้เยี่ยม ช่างประไรฉันขอคุยกับบาทหลวงเกรเกอร์หน่อย
เด็กๆไปกันก่อนเลย
โอเคครับ พวกเราเข้าใจนายนะ
พวกเราอยู่ข้างนายพวก
ขอบใจพวกนายนะฉันหวังว่าเรื่องนี้มันจะ
หวัดดีเราแค่อยากจะมาขอโทษ
แกอยากจะโดนต่อยเหรอ
รอยไม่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 เอานะรอยหยุดเถอะนะ
เรามาที่นี่เพื่อขอโทษนายเรื่องที่สร้างความรำคาญน่ะ
ไม่หรอกเด็กๆนายไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ไม่เป็นไรหรอกหนู
ไม่ใช่สำหรับฉัน
ไม่เป็นไรนะรอยพวกเราซาบซึ้งมากเลยล่ะ
หา
นายไปทำอะไรเจ้าพวกนั้นน่ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย
แล้วทำไมเด็กพวกนี้ถึงกลายเป็นแบบนี้เล่า
พวกนายอยากให้ฉันทำอะไรกับพวกมันล่ะเดี๋ยวกูจัดให้เลย
อย่า
รอยอยา
เป็นไงพอใจไหม
ไม่พวกเราไม่เป็นไรหรอก
ไม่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 ขอโทษเด็กพวกนั้นซะ
ทำไมฉันต้องทำอย่างนั้น
ไม่เป็นไรหรอกโรเบิร์ตไม่ต้องห่วง
อ่าพวกเราต้องไปกันแล้วน่ะ
โอเค bye bye นะ
bye
โอ๊ย
เอาละไว้เจอกันอีกนะคุณพ่อหวังว่านะ
ขอให้พระเจ้าสถิตอยู่กับคุณคุณนายก เกิดอะไรขึ้น
พวกเราไปขอโทษมาฮะ
แล้วมีที่ไหนต่ออีกล่ะ
เราจะไปโรงพยาบาลกันฮะที่นั่นมีซอมบี้เยอะแยะเลย
แล้วตอนนั้นใครปล่อยให้พวกเธอเข้าไปล่ะ
อ่าไม่มีฮะ
พวกเธอควรจะได้รับอนุญาตก่อนที่จะเข้าไปทำอะไรที่ไหนก็ตามเข้าใจไหม
เข้าใจฮะ
เอาละนำพ่อไปเลย
โอ้นั่นมา
เฮ้พื้นที่นี้มันเขต
ห่วงห้ามนะคุณหมอ
ทุกอย่างโอเคดีไหมคะคุณเกเกอร์
ขอโทษทีครับพ่อคือบาทหลวงเกรเกอร์ขอฝากเด็กพวกนี้ไว้ได้ไหมครับ
คุณคือนักบวชเหรอครับ
ใช่ใช่ฝากเด็กพวกนี้ไว้ทีเถอะครับ
เด็กๆทำไมเธอถึงไปไหนมาไหนกับบาทหลวงล่ะ
พวกเราอยากเข้าไปในโบสถ์เพื่อให้พ่อเราภูมิใจในตัวพวกเราฮะ
เราอยากจะเป็นเด็กที่ดีเพื่อพวกเขานะฮะ
เฮ้ย
เด็กๆฉันว่าเธอไม่จำเป็นต้องทำตัวให้เป็นเด็กดีหรอกนะฉันค่อนข้างมั่นใจเลยนะว่าครอบครัวของเธอภูมิใจในตัวเธอและพวกเขาก็พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเธออย่าคิดอย่างนั้นเลยนะ
พ่อแม่ของพวกเธอรักเธอนะ เด็กๆพวกเขารักเธอไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
แต่พวกเขารักผมจริงแล้วทำไมพวกเขาไม่เคยอยู่กับผมเลยอ่ะ
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
อ๋อก็แค่จะแกล้งให้ตกใจเล่นแต่ดูจะไม่ค่อย work เท่าไหร่งั้นขอตัวนะ
ผมขอเข้าห้องน้ำจะได้ไหมฮะ
เฮ้พื้นที่นี้มันเขตห่วงห้ามนะเข้าได้เฉพาะ
สวัสดีครับคุณเกเกอร์
พวกเธอเข้ามาทำอะไรที่นี่กันนะ
พวกเราไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ตามคุณมาที่นี่นะฮะ
นี่พวกเธอโกหกเจ้าหน้าที่กันเหรอฮะ
พวกเราเปล่านะ
พวกเธอไม่ควรอยู่ที่นี่มันอันตรายเกินไป
ช่วยฉันทีในนี้มันหนาวเหลือเกิน
เห็นไหมนั่นมันมอง
ห้ามสนทนากับพวกปีศาจมาเป็นพวกล่อลวง
ให้ฉันได้ให้อภัยพวกเขาสิ
เยี่ยมสุดเจ้าปีศาจแกไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรโดยปราศจากการยอมรับจากพระเจ้า
โอ้เรากำลังไล่ผีกัน
ออกไปซะเด็กๆ กลับลงไปซะเจ้าปีศาจบาปนะ
เด็กๆขอร้องละช่วยฉันที
ออกไปจากร่างนี้ซะ จงให้บารมีแห่งพระบิดาลงโทษเจ้าซะจงให้บารมีของพระบิดาลงโทษเจ้าซะ
บารมีของพระบิดาลงโทษเจ้าซะจงให้บารมีของพระบิดาลงโทษเจ้าซะ
พระบิดา และพระบุตร และพระจิตขอให้เจ้าออกไปจากร่างนี้ซะ ออกไปจากที่แห่งนี้และกลับสู่ก้นบึ้งของนรกซะ จงให้บารมีแห่งพระบิดาลงโทษเจ้า เด็กๆมาช่วยพ่อที
อ๋อดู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 นั่นสิ
จงแบกรับโทสะฉันซะเจ้านักบวช
นั่นมัน
ถอยไปก่อนมันกำลังล่อลวงลูก
ๆส่งเด็กๆมาซะเกรเกอร์
เงียบไปซะเจ้าปีศาจ
ส่งพวกเด็กๆให้เขาไปเถอะ
นี่ลูกปล่อยให้เจ้าปีศาจนั้นบิดเบือนสมองลูกได้ยังไงกัน
แต่เขาเป็นเพื่อนเรานะฮะ
ใช่เราเคยเล่นกับเขาด้วย
เยี่ยมเลย นั่นเป็นหนึ่งในแผนร้ายของมัน
คุณพ่อครับ พ่อพอจะรู้ไหมว่าแม่ผมอยู่ไหนผมผมหนาวมากเลย แม่ผมจะคอยกอดผมทุกครั้งที่หนาว พ่อ พ่อ ช่วยกอดผมได้ไหม
อยู่ซะ
ส่งเด็กๆให้เขาเถอะครับคุณพ่อ
ทำอย่างที่ฉันว่าเถอะค่ะคุณพ่อเกรเกอร์ส่งเด็กๆให้เขาเถอะ
หุบปาก พ่อจะไม่หลงกลมายาของเจ้าหรอกนะ เอ่ยนามของเจ้ามาซะ
ข้าจะกลืนกินเจ้าเพื่อเติมเชื้อเพลิงแห่งการบ่อนเกรงของข้า
พระบิดาในตรัสให้เอ่ยนามของเจ้าออกมา
หยุดนะ อย่าทำลายมอนหรอกนะ
ผมนึกว่าเรากำลังจะเล่นกันซะอีก
นี่ลูกรู้จักชื่อมันได้ยังไง
เราอัญเชิญเขามาที่นี่เองแต่เขาหนีออกไปนะ
ฮะเขาเปล่านะ
ฮะ
นี่พวกลูกอัญเชิญปีศาจเข้ามาในมิติของมนุษย์ทำให้เมืองนี้จมไปด้วยในความบาป แล้วคิดว่ามันเป็นแค่การเล่นอย่างนั้นเหรอ
แปะคุณเป็น
แปะคุณเป็น
Patty เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคุณโอเคใช่ไหม
ฉันจะเปลี่ยนงานมาเป็นตำรวจแทนแล้ว
อ๋อ
ใช่
เธอพูดอะไรของเธอน่ะพวกเราต้องมี
จอห์นฉันอยากถือปืนได้แบบถูกกฎหมาย
ไม่เธอจะถือไม่ได้เธออยากได้ปืนไปทำไม
ทำลายตึกอย่างนั้นเหรอแล้วค่าจ้างพวกเราละเท่าไหร่
ถ้าเป็นเบียร์สองขวดล่ะ
เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าสามขวดนะ
ฉันว่านายได้ยินสี่ขวดนะ
ฮ่าฉันว่าต้องเป็นห้าขวดแน่นอนเลย
โอ้ยสว่างจัง ฉันจะไม่จัดการกับไอ้บ้านี่แน่นอนขอลาออก
ออกไปจากร่างเด็กคนนั้นซะ หยุดนะ มาองค์ยิ้มนั่นเดี๋ยวนี้นะเด็กๆ
ลูกฟาส
อย่านะเด็กๆ
เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
พวกเด็กเชี่ย
แค่นี้มันจะไปพอค่ากินได้ไงฉันขอไปนอนในถังขยะกว่า
มาหลอดนายทำอะไรของนายเนี่ยรีบไปซ่อนก่อนที่บาทหลวงจะมา
รีบไปซ่อนบนห้องใต้หลังคาบ้านซะ
ให้ข้าเข้าไป
แต่นายเข้ามาอยู่ในบ้านนะ
อ้าวหรือนายจะไปซ่อนที่บ้านฉันก็ได้นะถ้านาย
ในร่างพวกเจ้า
จะเข้าไปซ่อนในร่างเราเหรอ
ได
ได้
้
ลาจีความหวังของเจ้าซะเจ้านักบวช เจ้าพวกนี้ไม่มีทางรอดแล้ว พวกมันติดอยู่ในเพลิงนิรันดร์ของข้าแล้วแกมันไร้ค่า
ออกไปจากร่างนี้ซะโมล็อก ออกไป ออกไปซะ ให้พระเจ้าลงโทษแก พระบิดาพระบุตรและพระจิต และสวงสวรรค์ ขอสั่งให้เจ้าออกไปจากกุฏิแห่งนี้ และจงกลับไปยังหลุมนรกที่เจ้าจากมาโมล็อกพวกท่านขอสั่งให้เจ้าไปซะออกไปและจงอย่ากลับมาอีก
มอลล็อกนายไหวหรือเปล่า มอลล็อก ไม่คุณทำอะไรลงไปเนี่ยพวกเราเป็นคนอนุญาตเขาเองนะ
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
ฮะคุณเป็นใครอ่ะทำไมถึงเดินออกมาจากบ้านฉัน
แม่
อะไรกันลูกมาทำอะไรที่นี่
พ่อไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลูกชายดูเหมือนขาดการอบรม
คุณพูดใส่ลูกชายฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
พ่อเข้าใจว่าลูกไม่ใช่แม่ที่เข้มงวดแต่ความประมาทเลินเล่อมันทำให้เด็กคนนี้ตกอยู่ในอันตราย ลูกไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามาที่นี่ได้ยังไงแถมมัวแต่ดื่มเหล้าอีก เป็นแม่ที่ไร้ความรับผิดชอบจริงๆ
คุณลีน่าครับช่วยไปส่งผมกลับบ้านได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะมากับน้าได้เลยหนุ่มน้อย
พวกเจ้าต้องการอะไร
นายหายไปไหนมา
ฉันไป
นายรู้บ้างไหมว่าจะทำให้ตาเขารู้สึกไง
ฉัน ฉันขอโทษนะ
นายโอเคไหม
ฉัน ฉันก็แค่อยากจะเป็นเด็กที่ดี
เฮ้ยเด็กๆ รู้อะไรไหมพ่อแม่ของพวกเธอส่งอันนี้มาให้ละ
อ้าว จริงเหรอครับ ว้าวสัปปนาดเอลดีลัน ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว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 
จะไปมีประโยชน์อะไรถ้าพวกเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้
แม่ครับ คือ คือผมไม่อยากจะให้แม่เศร้าฮะ และผมไม่อยากเป็นตัวปัญหาให้แม่เลย ผม ผมขอโทษครับ ผมอยากเป็นเด็กดี ไม่อยากรบกวนแม่ อืม
บูกะบูกา ฮ่าฮ่าฮ่าแกมันโง่ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า